เรียกว่าเป็นข่าวคราวสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วโลก เมื่อ รัฐบาลไทยโดย นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนายเศรษฐาทวีสินได้แต่งตั้ง นางณลินีทวีสินหรือคุณจอย เป็นที่ปรึกษาและเป็นผู้แทนการค้าของรัฐบาลชุดนี้ ปรากฏว่าเบื้องหลังของนางณลินีทวีสินหรือคุณจอยเนี่ยนะครับ เคยถูกรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นบัญชีดำ ในฐานะไปทำธุรกิจร่วมกับประธานาธิบดีซัมบับเวครับ และก็ถูกรัฐบาลสหรัฐอายัดทรัพย์ หรืออายัดเงินในธนาคารที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน สองสาม วันที่ผ่านมา คุณนลินีเนี่ย หรือคุณคุณจอยเนี่ยนะครับ เป็น ผู้แทนการค้ามาสามครั้ง และเคยเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกในสมัย ที่คุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาครับและยืนยันชัดเจนครับท่านทั้งหลายว่า คุณนลินีทวีสินรัฐมนตรีสำนักนายกในตอนนั้นน่ะ เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกในสมัย ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่ง สถานทูตสหรัฐอเมริกาได้เผยแพร่เรื่องนี้เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาเหตุก็เพราะว่า คุณนลินีหรือคุณจอยเนี่ยไปดำเนินธุรกิจที่เชื่อมโยงกับประธานาธิบดีโรเบิร์ตบูกาเม่ อดีตประธานาธิบดีจอมเผด็จการของประเทศซิมบับเวครับ สื่อของต่างประเทศได้ลงข่าวนี้กันเรียกว่าเกลียวกราวเลยครับแต่ถึงกระนั้นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ยังกระโดดอุ้ม คุณนลินีทวีสิน บอกว่าดิฉันได้แต่งตั้งคุณนลินีหรือคุณจอยเนี่ย เป็นการแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย แต่ก็ไม่มีใครฟังครับ ไม่มีใครฟังเพราะมันกระทบกับ ความเป็นอยู่เป็นมาเป็นไปและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ของประเทศไทยกับประเทศยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาแม้กระทั่งสำนักข่าว เอ เอฟ พี ก็ยังรายงานว่า คุณนลินีทวีสินเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกซึ่งเป็นตำแหน่งที่ที่มีเกียรติและเป็นตำแหน่งที่ใหญ่และเป็นตำแหน่งที่ ไม่ควรที่จะมีตำหนิใดๆทั้งสิ้น คือมันมีตำหนิแล้วนี่ครับเพราะไปร่วมงานกับ ประธานาธิบดี ที่เป็นจอมเผด็จการของซิมบับเว ซึ่งการแต่งตั้งคราวนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า เนี่ย มันก็เป็นประวัติ ที่เป็นประวัติสีดำ แล้วมาเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการแต่งตั้งคุณนลินีอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นที่ปรึกษาเลยครับและก็เป็นผู้แทนการค้าก็อยากจะถามว่าการเป็นผู้แทนการค้าเนี่ย คุณจะไปคบกับใคร ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ และเป็นประเทศที่เราได้เปรียบดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาเราทำการค้าขายกันมามากมายก่ายกองหลายร้อยปีครับ แล้วถ้าเอาผู้แทนการค้าที่มีตำหนิผู้แทนการค้าที่โดนขึ้นบัญชีดำ จะเป็นยังไง มันจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองกับการค้าของไทยไหมเพราะยังไง ไอ้อเมริกาก็เป็นเจ้าโลก นะและโดยเฉพาะ การที่นายกรัฐมนตรีจะบินไปที่นิวยอร์กในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ คือไปประชุมสหประชาชาติหรือประชุม ยู เอ็น ที่นิวยอร์กเหมาเครื่องบินไป เป็นเงินสามสิบล้านบาทเป็นการเหมาเครื่องบินการบินไทยขนกันไปหมดเลยครับ ทีนี้คุณนลินีจะไปได้หรือเปล่าเพราะ เป็นบุคคลที่สหรัฐอเมริกาได้กาหัวไว้แล้วขึ้นบัญชีดำไว้แล้ว มันมีความสะดวกไหมมันเหมาะสมไหมแล้วไม่ต้องตั้งคุณนลินีทวีสินซึ่งเป็นคนนามสกุลเดียวกับเศรษฐาทวีสิน มันเกิดอะไรขึ้น เบื้องหลังเนี่ย คุณนลินีทวีสินเนี่ยได้สนิทสนมกับตระกูลชินวัตร ท่านทั้งหลายจำได้ไหม คุณทักษิณเคยประกาศว่าตัวเองเนี่ยมีธุรกิจ เหมืองเหมืองเพชร เหมืองเพชรอยู่ที่ซิมบับเว ร่วมกับประธานาธิบดีของซิมบับเวคือประธานาธิบดีโรเบิร์ตมูกาเบ ตอนนั้นน่ะ มีสมาชิกพรรคของไทยรักไทยหลายคนที่จะออกจากพรรค แต่ แต่ทักษิณก็คุยว่าตัวเองมีเหมืองเพชรอยู่ในซิมบับเวมีธุรกิจในต่างประเทศมากมาย สมาชิกพรรคเขากลัวว่าคุณทักษิณไม่จ่าย คุณทักษิณไม่มีเงินแล้วอีกก็ต้องมาคุยว่าอีเยียมีเงินมีเหมืองเพชรอยู่ซิมบับเว แล้วก็สนิทสนมกับประธานาธิบดีโรเบิร์ตบูกาเบ แล้วก็ คุณ นลินีทวีสินก็เป็นคน ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้แทนการค้า ได้ดิบได้ดีมาทุกครั้งทุกหนก็เพราะสนิทกับตระกูลนี้ พอมาคุณเศรษฐาเป็นนายก ก็เป็นไปตามคาดหมายครับ ว่าคุณนลินี ก็รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายก เป็นคนที่สหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำไว้ นี่คืออะไรครับ นี่คืออะไรเริ่มต้น ก็เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเริ่มต้นก็เอาคนสนิทเอาเครือข่ายของตัวเองเข้ามาเพื่อเตรียมการอะไรบางอย่างหรือเปล่า นี่คือเรื่องที่พี่น้องประชาชนเขาฟังและเขาก็คิดว่านี่คือความโปร่งใสของรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ผมออกมาพูดลอยๆนะครับ มันมีบันทึก และมันมีการยืนยันจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย สถานทูตสหรัฐเนี่ยได้เคยออกแถลงการชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อมวลชน ว่าคุณนลินีทวีสินหรือคุณจอยเนี่ย ได้ติดบัญชีดำของสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างชาติของกระทรวงการคลังประเทศสหรัฐอเมริกา และก็เป็นหนึ่งในสามนักธุรกิจที่ให้การช่วยเหลือ การทุจริตของรัฐบาลนายโรเบิร์ตมูกาเบ้ อดีตประธานาธิบดีซัมบับเว ผ่านการทำธุรกิจด้านการค้าอัญมณีและอสังหาริมทรัพย์ ไปทำธุรกิจร่วมกับภรรยาของนายมูกาเบ้ครับ นี่คือเรื่องสำคัญและได้รับการยืนยันจากสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยซะด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้เศรษฐาตอบยังไงเศรษฐาเป็นใบ้ นักข่าวไปถามแบะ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 ตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้ทั้งทั้งที่ คุณเศรษฐาก็รู้ คุณเศรษฐาก็เข้าใจ เพราะคุณจอยหรือคุณนลินีเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับ อดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์หรืออดีตนายกปู เมื่อมันเป็นอย่างนี้มีการฝากฝังกันมาหรือเปล่า มีการทำการกันเป็นขบวนการหรือเปล่าเรื่องนี้น่าคิดและ ที่สุด ที่สุดก็คือการทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียหายซึ่งชื่อเสียง ว่าเอาคนมามีตำหนิมาเป็นที่มาเป็นผู้แทนทางการค้าแล้วคุณจะไปค้าขายกับใคร เอาคนที่เคยติดคุกในประเทศออสเตรเลียมาเป็นรัฐมนตรีอย่างเงี้ย นะเขากล้าเชิญคุณไหมในสมัยคุณประยุทธ์เป็นนายกเก้าปีเนี่ย ออสเตรเลียไม่เคยเชิญคุณประยุทธ์ไปเยือนเลยนะครับ เพราะเขาเป็นประเทศประชาธิปไตยเขาถือว่าคุณยึดอำนาจมาเขาไม่เอา เขาไม่เอา แล้ว แล้วเอาคนที่เป็น เป็นคนที่มีประวัติติดคุก เรื่องยาเสพติดในประเทศออสเตรเลียอย่างเนี้ย หรือคนที่มีปัญหาที่ถูกสหรัฐยึดทรัพย์ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วขึ้นบัญชีดำด้วยครับ นะแล้วจะเป็นผู้แทนการค้าอย่างไงฉะนั้นในการไปเยือนสหรัฐที่นิวยอร์กในวันจันทร์นี้ ผมไม่ทราบว่าคุณนลินีจะไปได้ด้วยไหม อาจจะไปได้เพราะว่าไปในวีซ่าของกระทรวงต่างประเทศ ไปในวีซ่าของราชการ แต่นั่นแหละครับ มันก็เป็นจุดตำหนิ ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็ออกมาพูดเรื่องนี้ และต่างประเทศก็มองกันอยู่ว่าเราไม่เคารพ กฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือกฎหมายของแต่ละประเทศ เมื่อเราเอาคนไทยของเรา ที่ ทำธุรกิจสีดำและก็ถูกขึ้นบัญชีถูกยึดทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำหน้าที่ตำแหน่งใหญ่ๆเป็นผู้แทนการค้าแล้วคุณจะค้าขายอะไร ไปค้าขายกับใครค้าขายกับประเทศไหนมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ซึ่งมันไม่มีแววจะประสบความสำเร็จเพราะสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศยักษ์ใหญ่เราก็รู้อยู่แล้ว เป็นประเทศชั้นนำของโลกแล้วเราได้เปรียบดุลการค้าของเขาด้วย นะตรงนี้แหละครับซึ่งเป็นปัญหากับรัฐบาลชุดนี้เริ่มต้น เริ่มต้นก็เป็นอย่างนี้แล้วแล้วมันจะก้าวหน้าไปถึงไหนมันจะเห็นแสงสว่างในธุรกิจการค้าในการส่งออกของเมืองไทยไหมธุรกิจการเกษตรที่จะส่งออกเป็นยังไงวิสาหกิจชุมชนโอท็อปอะไรต่างๆที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนเมื่อผู้แทนการค้าถูก กาหัวขึ้นบัญชีดำ โดยสหรัฐอเมริกาอย่างนี้ มันจะทำให้ธุรกิจการส่งออกสะดุดลงหรือไม่ตรงนี้เป็นปัญหาของประเทศไทยครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบคุณเศรษฐาทวีสินต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างเต็มที่